สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สุขคนนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่องบ่าวต้นครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ มาเฝ้ารถเกี่ยวครับพี่น้องเหลือของเจ้าของอยู่ผู้เดียวนะครับ <laughs> ในละแวกนี้ครับเบิ่ง โอ้ เขาเกี่ยวไปจะเบิดอันนี้เป็นรถของน้านะครับมาเกี่ยวให้นะครับ เขาก็สิลมในเด้อครับพี่น้อง เบิ่งว่าสิไปทางไหนก่อนครับ อู้ยาวไปถึงหัน บ่หลายเด้อครับพี่น้องนั่นนี่ เบิ่งครับ ลมหนาวเริ่มมาแล้วครับพี่น้อง แต่ก่อนเป็นรถ จับกระสอบนะครับ เอามาดัดแปลงเป็นรถอุ้มครับพี่น้อง ออกมาได้หลายปีแล้วครับรถคันนี้ของน้านะครับ ของต้าครับ เขาบางๆครับพี่น้อง เป็นจังซี่เกือบทุกหน้าเลยครับ ได้ข้าวบ่หลายปีนี้นะครับ รถเกี่ยวก็หลายงานก็น้อยลงนะครับ ก็อาศัยกันแบบนี้แหละครับพี่น้อง ได้เกี่ยวของพี่ของน้องไปเรื่อยๆจังซี่พอได้งาน ใช้เวลาบ่ถึงเดือนนะครับ ข้าวเบิดเร็วแฮงครับปีนี้เดือนตุลาเนี่ยต้นๆเนี่ยเหลืออีกแค่บ่จักมื้อก็น่าสิเบิดแล้วครับงาน ได้เฮ็ดงานบ่ถึงเดือนนะครับรถเกี่ยวซุมื้อนี้ นะครับเพราะว่า เขามันก็เกี่ยวง่ายนะครับเขามันบ่หนาคือแต่ก่อนนะครับแล้วก็ รถก็หลายครับซุมื้อรถหลายแล้วก็มีเทรลเลอร์แล่นขนแป๊บเดียวนะครับ เฮ็ดงานบ่ถึงเดือนนะครับก็ต้องได้ล้างเก็บจอดนะครับ บ่มีหน้าใดได้เฟืองเลยครับ อันนี้ก็เฟืองบางๆนะครับเฟืองบางๆ เลี้ยงงัวบ่จักโตนะครับ แต่คนทางศรีสะเกษนี่เป็น เขาเฮ็ดสวนนะครับเฮ็ดสวนปลูกผักปลูกพริกจังซี่นะครับ ต้องใส่เฟืองครับ ถ้าหาซื้อเฟืองเขาก็ขาย ไร่ละ100นะครับไร่ละ100แต่เขาก็ไปอัดเอานะครับ ซุมื้อนี้ค่าอัดเฟืองก็ก้อนละ12ถึง12 13 บาทนะครับก็แล้วแต่นะครับ12 13 บาท ปีหนึ่งก็ใส่เฟืองอยู่ประมาณ ของบ่าวต้นเองก็ใส่อยู่ประมาณ500ก้อนนะครับ500ก้อน จังสิพ่อนะครับเพื่อไว้เนาะครับ ก็ซื้อน้ำ มาให้เพิ่นนะครับ ให้ไปแล้วล่ะ ของหน้าครับรถให้ไปแล้วนะครับก็เหลือของพี่ที่ขับรถดำนะครับ ขับรถขนเข่านะครับ เพิ่นเอาเขาลงไปให้เขาอยู่ นะครับ เดี๋ยวขึ้นมากะบ่ฮู้ว่าซื้อมาถือบ่จนมันเช้าเย็นหรอครับ ซื้อมาไว้โดนแห้งนะครับมาเฝ้ารถตั้งแต่ บ่าย 2ตอนนี้ก็บ่าย 3เฝ้าอยู่เกือบชั่วโมงนึงนะครับ เป็นไทยเสงนะครับออกมาได้ประมาณ5-6 ปีแล้วมั้งถ้าจำบ่ผิดเนาะครับเนาะ ตอนนั้นเป็นจับกระสอบนะครับ แล้วก็มาดัดแปลงเองจากคนในบ้านนี่แหละครับผม มาเป็นอุ่ม มันล่มดีแต่มันบ่มีน้ำครับ รถก็พอไปได้ แล้วก็บ่หนาแห้งนะครับเนาะ มาเก็บภาพบรรยากาศครับผม บ่อยากเข้าไปใกล้นะครับเนาะอันตรายนะครับมันบ่มีกระจกแนมหลังในรถแนวนี้นะครับพี่น้อง มีข่าวให้เห็นทุกปีนะครับ ก็เน้นความปลอดภัยไว้ก่อนครับอยู่ห่างๆนะครับ บ่ควรเข้าไปใกล้ โดยเฉพาะเขาทั้งหลังนี่ครับอันตรายนะครับ เพราะว่าผู้ขับเองก็บ่สามารถที่สิมอง ทั้งหลังได้นะครับ อยู่แบบห่างๆครับพี่น้องเก็บภาพบรรยากาศนะครับ ให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับจังหวัดศรีสะเกษครับผม ลมเย็นๆมาแล้วครับผม ก็คงสิใช้เวลาบ่โดนนะครับ ทุกปีมันมีหนูนะครับ หน้านี่ทุกปีมันมีหนูนะครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่า ทั้งขางเขาเกี่ยวออกเบิดแล้วนะครับทั้งขางเขาเกี่ยวออกเบิดแล้ว หนูมันสิมาร่วมกันบ่นะครับถ้าเบิ่งครับผม แต่ก่อนหน้านั้นพี่ไส้ก็มาถอกหนูเหรอครับมาถอกหนูในสานั่นนะครับ นั่นมองป้าโฮกๆกันครับ บ่ฮู้ว่ามันสิยังเหลือบ่น้อครับผม เดี๋ยวถารุ่นเบิ่งเด้อครับผม บ่าวต้นขอยับก่อนครับ เข้าใต้ต้นไม้แบบนี้ก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับเพราะว่า ก่อนหน้านั้นเพิ่นพ่อหั่งต่อครับพี่น้อง เอารถเข้าไปใกล้หั่งต่อขนาดเลย หั่งบักใหญ่นึงครับพี่น้องถ้าเกิดว่าไปแย่หั่งถือหั่งต่อนี่โอ้ยเนาะบ่อยากสิคิดสภาพนะครับ เข้าใกล้ต้นไม้แบบนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ อาศัยความชำนาญนะครับระมัดระวังแนมให้ดีนะครับถ้าบ่จำเป็นเขาก็บ่เข้าใกล้นะครับต้นไม้นะครับ พี่ไส้ขับรถดำมาแล้วครับเดี๋ยวเสียเอาน้ำนี่ไปให้เพื่อนเนาะครับเนาะ ใกล้สิแล้วแล้วครับ น่าสิบ่มีปัญหาอีหยังนะครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง เสร็จไปอีกหน้าหนึ่งครับ กันแท้สูงๆครับพี่น้อง ต้องเอาไปตากครับ เออ พ่อ บ่เอากองใหญ่แห้งนะครับ มันหนาแห้งมันก็บ่แห้งง่ายนะครับ พอ เอาครับ ขอลำลาพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับ จังใดก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องบ่าวต้นเด้อครับ เป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวต้นนะครับ ช่องน้อยๆ สำหรับมื้อนี้บ่าวต้นก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่ในมื้อหน้า สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับผม